โอเคครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Free Day Channel นะครับ วันนี้เราก็มาอัปเดต เมลอนในแปลงของเรานะครับ ที่เห็นนี่คือเมลอนนะ ตาย ต้นนี้ตายนะครับ เหลืองเลย ใบเหลือง โคนตรงนี้เน่าเลยนะครับ นะครับ เพราะว่าแต่ช่วงนี้ฝนก็ยังตกอยู่นะ ตก อาจจะไม่ทุกวันแต่ว่าตกหนักมากนะครับ วันนี้ก็จะมาตัดลูกนี้ออกนะ ลูกแค่นี้เอง นะครับ วันนี้ผสมไปวันที่7นะครับ7เดือน 7 เดือน วันนี้วันที่ถ่ายคลิป วันที่1ตุลานะครับ ผสมไป7กันยา นะ ก็ประมาณกี่วันละ เกือบ30วันละ20กว่าวันแล้วมั้งนะ ขี้เกียจนับ โอเค เดี๋ยววันนี้ตัดออกนะครับ เพราะว่า ต้นมันตายแล้วแหละ เดี๋ยว จะไปพาดูว่ามันไอ้นี่หรือยัง ว่ามันกินได้หรือเปล่านะ มันไม่ครบกำหนดตัดนะครับ แต่ก็ต้องตัดเพราะว่าต้นมันตายนะ ลูกกระต้อยนึง ปลูกไว้กินเองก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะครับ นี่ก็เป็นปัญหาอีกปัญหาหนึ่งแหละเนาะที่เจอได้บ่อยๆนะครับ ส่วนต้นอื่นก็ยังดูโอเคดีนะครับ ยังไม่ได้แบบว่า มีอะไร ที่แบบ มีปัญหาอะไรนะ โอเค เดี๋ยวเราไปตัด เมลอนลูกนี้กันนะ ว่ามันจะกินได้หรือเปล่านะ โอเคครับ โอเคครับ ก็เมื่อกี้เนาะก็ไปตัดเมลอนมานะครับ ก็ อันนี้เนาะเดี๋ยวให้ดูก่อนขั้วมันก็ตรงนี้มันเน่าแล้วนะครับ มี ก็แห้งไปแล้วนะ อันนี้ผสมวันที่7เดือน ตุลานะครับ วันนี้ที่อัดคลิปก็วันที่1 1เอ้ยไม่ใช่ผสมวันที่7กันยาเนาะวันนี้ที่อัดคลิปก็คือ1ตุลานะครับ ก็ประมาณ20กว่าวัน23วันนะครับ ลูกนี้ลูกกระต้อยเดียวเนาะ อันนี้เป็นพันธุ์ไผ่ทองคำนะ แล้วก็น้ำหนักเดี๋ยวมาดูกันว่าเท่าไหร่ ซึ่ง4ขีดกว่าๆเองนะครับ จริงๆพันธุ์นี้ถ้าเกิดไม่ได้ปลูกหน้าฝนแล้วก็ไม่ได้มีโรคมีอะไรนะ น้ำหนักมันจะอยู่ประมาณ2โล2โลกว่าๆแหละ2โลครึ่ง นะโอเค เดี๋ยวมาพาข้างในดูดีกว่าว่า20กว่าวันเมลอนของเราเนี่ย เนื้อมันจะเป็นยังไงเนาะแต่เรื่องความหวานนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ เพราะฝนตกทุกวัน มันไม่หวานอยู่แล้ว โอเคนะ พากัน ถ้าเมลอนพันธุ์นี้เนาะถ้ามันสุกเต็มที่ครับ แล้วต้นสมบูรณ์นะ แค่ลงมีดไปเงี้ยปึ๊บมันจะลั่นเลย กรอบมากนะครับ อุ๊ย เกือบ มาดูข้างในกันดีกว่า ชุ่มแวง ก็ประมาณนี้ เมลอนลูกน้อยของเรา ปลูกกินเองก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะครับ ก็ หน้าฝนด้วยได้แค่นี้ก็เอาละ เดี๋ยวมาชิมกันดีกว่าว่ามันหวานหรือเปล่า เอาเม็ดออกก่อน ปึ๊บ เมลอนลูกน้อยของเราจะเป็นยังไงกันนะ ชิมดิ เพิ่งอาบน้ำแปรงฟันด้วยรสชาติเป็นไงไม่รู้ชิมก่อน อุ๊ยหล่น บอกเลยว่า เหมือนกินแตงกวายังไงอย่างนั้นเลย จืด มันยังไม่ถึงกำหนดเนาะมันเนื้อมัน ยังไม่มีความหวานเลยดีกว่าแต่สีมันได้แล้ว แต่ว่าเนื้อมันไม่หวาน สีกับกลิ่นเริ่มมา หอมหน่อยๆ แต่ว่าไม่หวาน โอเค สำหรับ เมลอนของเราเนาะต้นที่ตาย20กว่าวันกำหนดของเขาจริงๆก็คือครบอายุก็คือ35-40วันนะครับ แต่นี้ต้นมันตายก่อนเพราะฝนตก ก็ โอเคแค่นี้ก็เอาแล้วปลูกไว้กินเองนะครับไม่ซีเรียสเนาะ ทำเพื่อ ปลูก สนุกสนุกนะครับ ความสุขส่วนตัว เนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าในแปลงปลูกมีอะไรเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ ชมอีกนะครับว่ามีต้นไหนตายจะได้เก็บอีกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเคครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวขอตัวลากันไปก่อนนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาลงให้ใหม่สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะสวัสดีครับ